เนี่ยคุณวินเขาทำกับผมก่อนอ่ะผมก็ต้องทำคืนไปดิวะมันถูกไหมคุณเห็นด้วยกับผมปะ
อืมเห็นด้วยนะ
เฮ้ยเชี่ยไอ้ปั้นผมได้งานแล้ว เสียด้วย ผมคุยกับเขาอ่ะก็อยากให้เขาเห็นอกเห็นใจผมเองแค่นั้นป่ะแต่ทำไมต้องทำหน้ายิ่งเฉยกันด้วยอันนี้ผมไม่โอเคจริงๆ
ฮะ หน้าบึ้งอะไรอ่ะ ตอนไหน ก็ก็หน้าปกติผมก็อย่างเงี้ย
มาวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Resting Bitch Face หรือว่าโรคหน้าหยิ่งนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงประสบปัญหานี้กันหลายคนเลย รวมไปถึงตัวผมเองก็เหมือนกัน อ่า ผมเนี่ยก็ประสบปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็มีคนทักหลายคนด้วยว่าแบบเออหน้านิ่งหน้าหยิ่งอะไรเงี้ย ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเออในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเขาได้มีการตรวจสอบที่มาของโรคนี้ยังไงกันบ้าง แล้วก็อธิบายกันว่ายังไงบ้าง รวมไปถึงมุมมองเชิงจิตวิทยาด้วยนิดหน่อย ไปชมกันครับ โดย Resting Bitch Face เนี่ยคืออาการที่มีการแสดงออกทางใบหน้าที่เกรี้ยวกราดหรือบึ้งตึงโดยไม่มีความตั้งใจ ซึ่งทั้งทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเนี่ยได้ทำการสรุปเอาไว้แล้วว่าอาการนี้ไม่ได้มีความผิดปกติจากอารมณ์แต่อย่างใดเลย แต่เกิดจากความผิดปกติของใบหน้าของเรานั่นเอง ตัวอย่างของผู้ที่มีอาการ Resting Bitch Face ก็คือ Kristen Stewart Anna Kendrick Jennie Blackpink ส่วนทางฝั่งชายเนี่ยก็จะมี Kanye Eminem Simon Cowell ทางฝั่งดาราไทยกันบ้างนะครับ เท่าที่นึกออกก็จะมีปันปันแล้วก็คุณมาออนภา ซึ่งทางคริสเตน สจ๊วตเองเนี่ยก็เคยประสบปัญหาเรื่องนี้มากจนกระทั่งว่ามีนักข่าวเนี่ยมาถามเธอเลยครับว่าเออคิดยังไงกับการที่มีแต่คนทักเขาว่าเขาว่าหน้าตึงหน้าหยิ่ง เธอก็ตอบว่าเออจริงๆแล้วถ้าสนิทกับเธอพอเนี่ยจะรู้เลยว่าเธอไม่ได้เครียดหรือไม่ได้อะไรเลย คือหน้ามันเป็นไปเอง นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มสนใจประเด็น Resting Bitch Face ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เลยได้มีการศึกษาด้านพฤติกรรมศาสตร์ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์ใบหน้าเนี่ยเพื่อที่จะมาหาสาเหตุว่าอะไรเนี่ยทำให้เกิด Resting Bitch Face นี้ ในปี สองพันสิบหก เนี่ยก็เลยได้มีบริษัทที่ชื่อว่า noldus เป็นสถาบันวิจัยครับได้ออกโปรแกรมที่ชื่อว่า facereader ขึ้นมาเพื่อทำการวิเคราะห์ใบหน้า โดยโปรแกรมเนี่ยจะระบุประเภทของสีหน้า โดยจะทำการวิเคราะห์รูปภาพของคนมากกว่า หนึ่งหมื่น ภาพ ในภาพเหล่านี้เนี่ยโปรแกรมจะ mark จุด ห้าร้อย จุดไปที่ใบหน้า เพื่อนำไปวิเคราะห์ และระบุประเภทของสีหน้า แปด ประเภท มีความสุข เศร้า โกรธ ประหลาดใจ กลัว รังเกียจ และสีหน้าปกติ ทั้ง แปด ประเภทสีหน้าเนี่ยจะถูกวัดค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่นักวิจัยพบเนี่ยก็คือว่าในสถานการณ์ปกติ หรือในมนุษย์ภาวะปกติเนี่ยคอมเนี่ยนะครับหรือโปรแกรม facereader ของเขาเนี่ยจะตีค่าสีหน้าปกติออกมาได้ถึง เก้าสิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอารมณ์อื่นๆอีก สามเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาลองเปลี่ยนรูปนะครับเขาลองใช้รูปของคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็น Resting Bitch Face เนี่ยเช่น Kanye West Queen Elizabeth Kristen Stewart เขากลับพบว่าค่าอารมณ์สีหน้าอื่นๆเนี่ยมันกลับพุ่งขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเขาระบุว่าอารมณ์ที่ทำให้ค่าตัวเลขพุ่งสูงขึ้นมากลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือสีหน้าดูถูกเหยียดหยามหรือ contempt ครับอ่ะทีนี้ก็จะสงสัยกันนะสิว่าอ้าวแล้วสีหน้าแบบไหนล่ะที่คอมพิวเตอร์หรือตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะระบุว่าเออเนี่ยคือสีหน้าของดูถูกเหยียดหยามหรือ contempt ผู้วิจัยสรุปผลออกมาว่ามันคือใบหน้าที่มีลักษณะริมฝีปากด้านหนึ่งตึงเล็กน้อยดวงตาหรี่ลงยกมุมปากนิดๆแต่ไม่ใช่การยกมุมปากที่มาจากการยิ้มหน้าตาประมาณนี้แหละครับที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมาเข้าใจผิดว่าเราอะโกรธอยู่หรือว่าแบบ ไม่พอใจอะไรอยู่อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันของเรื่อง Resting Bitch Face เนี่ยก็คือมุมมองในเชิงจิตวิทยาครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะยกประเด็นแค่สองประเด็นออกมาพูด ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเออทำไมมนุษย์เราเนี่ยถึงก็ยังจะไม่ชอบคนที่หน้าตาบึ้งตึงอยู่ดีถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคนคนนี้ไม่ได้ตั้งใจหน้าบึ้งนะกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเออทำไมการที่มีหน้าตา Resting Bitch Face แบบนี้เนี่ยมันถึงส่งผลในระยะยาวหรือพูดง่ายๆก็คือมันไม่ได้ส่งผลแค่ในระยะ first impression เท่านั้นแต่ยังส่งผลถึงอาชีพการงานถึงขั้นนั้นเลยครับไปเราไปพูดคุยกัน
ทีนี้ทำไมกันล่ะ เราถึงไม่ชอบเลย เวลาคนหน้าบึ้งใส่เรา หรือเราคิดว่ามีคนหน้าบึ้งใส่เรา คือหนึ่งในเหตุผลเนี่ยมันอาจจะมาจากการวิวัฒนาการของเราเอง ก่อนที่เราจะอยู่กันเป็นสังคมขนาดใหญ่เนี่ยเรามีระบบที่เราจัดการกับอันตรายรอบตัวเนี่ยชื่อว่า fight flight freeze หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเลยนะครับว่าสู้หนีนิ่ง ซึ่งเมื่อเราวิวัฒนาการมาจนมีสังคมขนาดใหญ่ขึ้น หรือเรามีสังคมที่มีความซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยระบบ fight flight freeze เนี่ยมันอาจจะไม่ดีอีกต่อไป เราเลยมีระบบที่ชื่อว่า เอส อี เอส หรือ Social Engagement System ขึ้นมาแทน ซึ่งระบบ เอส อี เอส เนี่ยมันจะไปกดทับระบบ Fight Flight Freeze แต่เมื่อเวลามีคนหน้าบึ้งใส่เราหรือเราคิดว่ามีคนหน้าบึ้งใส่เราเนี่ยระบบ เอส อี เอส ที่คอยกดทับระบบ Fight Flight Freeze เนี่ยมันหายไป มันทำให้ระบบ Fight Flight Freeze ขึ้นมาแทน ซึ่งทำให้เวลาที่เราเจอคนหน้าบึ้ง หรือเจอคนที่เราคิดว่าหน้าบึ้งเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราอยากออกห่างจากเขา หรือเรารู้สึกโกรธว่าเออจะมาหน้าบึ้งใส่เราทำไมวะ ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไม่ชอบคนที่มี Resting Bitch Face หน้าตาของคนเราเนี่ย เช่น Resting Bitch Face เนี่ยไม่ได้มีผลแค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่อาจจะมีผลไปถึงการงานอาชีพ การเลือกคู่ของเราเลยก็ได้ เพราะว่า first impression หรือความประทับใจแรกพบเนี่ยมีความสำคัญต่อสมองของมนุษย์มาก มีการวิจัยนะครับว่าแค่ สามสิบสี่ มิลลิวินาที ก็สามารถสร้างความประทับใจแรกพบได้แล้ว หรือจะเป็นเรื่องการหาคู่ที่คนคนเราเนี่ยมักจะชอบคนที่มีหน้าตาที่ทำให้เราคิดว่าเขามีลักษณะตามแบบที่เราชอบ ตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าคุณชอบผู้ชายฉลาด คุณก็อาจจะมีภาพผู้ชายฉลาดฝังในหัว ว่าคนคนนี้ต้องใส่แว่นนะ พอคุณเจอคนที่มีลักษณะนี้ คุณจะคิดว่าคนคนนั้นอ่ะเออแลดูฉลาด แล้วคุณก็จะชอบ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคนนั้นอ่ะมีเสน่ห์น่าดึงดูด ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์นะครับ มันไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันเลย ระหว่างหน้าตาของคนกับลักษณะทางสังคมต่างๆ เช่นความฉลาด ความหยิ่ง หรือความเป็นผู้นำ ซี อี โอ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีหน้าตาหน้าใดแบบหนึ่ง หรือหมอไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ตี๋และใส่แว่น และในขณะเดียวกันคนที่มี Resting Bitch Face เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่หยิ่ง หรือคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตครับ
ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยในทางจิตวิทยาเนี่ยมีการศึกษามากมายมากกว่านั้นอีกมากกว่าประเด็นที่เรานำเสนอมา ยกตัวอย่างเช่นอ่ะทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า Resting Bitch Face ล่ะ แล้วของผู้ชายอ่ะจะชื่ออะไรอ่ะซึ่งของผู้ชายเนี่ยจะชื่อว่า Resting Asshole Face นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าเออหรือว่าเพราะผู้หญิงอะถูกคาดหวังจากสังคม ให้ต้องยิ้มมากกว่าผู้ชายหรือเปล่า ถึงจะต้องตั้งชื่อซึ่งเป็นเจาะจงอย่างผู้หญิงเนี่ยเป็นแบบ bitch โดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ Resting Bitch Face เนี่ยก็ไม่ใช่อาการที่จะแย่ขนาดนั้น โดยเฉพาะในวงการแฟชั่นอ่ะยกตัวอย่างในนิตยสาร Cosmopolitan หรือว่านิตยสาร Elle เนี่ยก็มักจะเอานักแสดงหรือนางแบบเนี่ยที่มีหน้าตาลักษณะ Resting Bitch Face เนี่ยมาเป็นแบบอยู่เสมอนะครับ รวมไปถึงเคยมีประวัติว่าเออมีผู้กำกับบางคนเนี่ยเขาถึงกับขั้น cast หานักแสดงที่มีหน้าตาแบบ Resting Bitch Face เลยทีเดียว เพื่อที่จะมาสวมกับบทที่เหมาะกับคนหน้าหยิ่งครับ แต่ว่าสำหรับบางคนที่อาจจะกังวล เราก็ได้เตรียมวิธีการแก้ Resting Bitch Face แบบพื้นฐานมาบ้างนะครับ จะมีอะไรบ้างก็ลองไปดูกัน วิธีที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนคงจะรู้กันดีอยู่แล้วก็คือการยิ้มนั่นเอง เพราะจะทำให้ใบหน้าบริเวณปากและดวงตาได้รับการผ่อนคลาย และจะทำให้หน้าดูเป็นมิตรอีกด้วย การแต่งหน้าก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน โดยการเขียนอายไลเนอร์แบบสูงขึ้น และเขียน shadow เพื่อให้ดวงตาเนี่ยดูโตขึ้นนะครับ การปรับเปลี่ยนอ c เซสซอรีบนใบหน้าของเรา หรือ prop บนใบหน้าของเรา เช่นแว่นตาหรือทรงผมเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไข Resting Bitch Face อันนี้ได้เหมือนกันครับ หรือวิธีสุดท้ายที่ง่ายที่สุดก็คือเราไม่ต้องแคร์เลยก็ได้ครับ ถ้าหากเรารู้สึกว่าเจตนาของเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ไม่ดี การแสดงสีหน้าของเราไม่ได้มุ่งร้ายต่อใคร คนอื่นก็จะเข้าใจเราเองครับผม
Meanwhile.
And I told you to smile. Why, why don't you smile? I told you to smile, but you just ignore my word and you just.
Twelve seconds later.
ก็เนี่ยคุณวินเขาทำอย่างนี้กับผมก่อนอ่ะ ผมทำกลับไปมันไม่ผิดใช่ไหมคุณเห็นด้วยกับผมไหม
อ๋อ เฮ้ยผมเห็นด้วย